บ่แก่เด้อแต่งถึงหัวหันบ่แก่เด้อมักนั่นน่ะ นั่นล่ะปอกดีๆเด้ปอกทิ่มหมดแล้วน้องอาซิงแหงหายปอกเลิกโพดเบิ่งดูโหแหงเบาแหงตัด <laughs> เอื้อยเฮ็ดให้เบิ่งดูหั่น เอื้อยเฮ็ดดู เป็นจังไดรสชาติ <laughs> คืออาปากแบบนั้น คือเฮ็ดปากขี้ลายแท้
ก็เหรอ
แซ่บบ่อาซิง
งานอยู่
ก็หวานอยู่เนาะ แต่ว่าเอื้อยห้ากระทู้แควรสชาติมันคือสิฮับบ่ได้นี่ล่ะ
น่าจะ
มาเฮ็ดแม่อาเซ็งมาเฮ็ดซอยกันแม่บ่สั่งเฮ็ดก็มาโอ้
อ้าว มาอยู่นี่นะมาลุกฟังคุยกัน
บ่สั่งเฮ็ดเราไปนั่งเสื่องมันสิเป็นจักเทื่อ
เยอะๆอ่ะ อือไว้จีน่ะ
คนรักมักเผ็ดแล้ว
บ่ได้
เบิ่งแม่เต็มท้องทรงหมดแล้ว บ่ยังรักมักเผ็ดไปใส่ท้องทรงบ่ได้เด้นี่ อยากได้ก็ขอดีๆโอ้
ยองจิลิยอง
เอา
ลิยอง
จัดไป
ลิยอง
ระวังได้แตงมักบ่แก้บ่ได้เด้เลือกดีๆ
แกแล้วเชื่อใจนะ เอา
จับเอานาละอย่าสุเต้นหลาย นาละจะเบิ่งเด้อเด้อ
ก็จิมั่วจีใจแล้วเหรอ
จะเบิ่งหันเด้อนาละคันเจ้าเต้นหลายนะอันนั้นมันแม่นไม้ไผ่สินะมันหักเจ้าสิเฮ็ดจังได ไปเอามีดมาปอกเบิ่งดู
ทำมา
เอาไหม
มาใช้ไป
ไปไหมไปโทษไหมนางงาม
อีตายเป็นผู้ชายแล้วนี่นะ
ยิ้มงามๆดู
หยุด ว่ากูมาแต่ไทยแลนด์นะอีเนี่ย
มาจากไทยแลนด์ว่าซั่น
เรื่อยๆ
ลองเบิ่งเอามาปอกเบิ่ง
ขึ้นเน็ต
ขึ้นได้
อ๋อ
ลองขึ้นไปเบิ่งดู
นี่มากนานๆแต่อยู่
บ่แก่เด้อแต่งถึงหัวหันบ่แก่เด้อมักนั่นน่ะ
มากนี้แกแล้ว
เออมักนั่นได้อยู่มักนั่นน่ะ
กูจิปิดไปกินหงสานะมึงไว้
<laughs>
นี่นะสุดแล้ว
อย่าสิเฮ็ดจังซั่นแม่
อะไร
มันแก่ติแต่งแน่ใจ
เออมันเรื่องเอานี่
เออมา เอาอีกมักหนึ่งไปนโยบายให้อีกมักหนึ่งเอา นี่มักนี่น่ะแต่ง เออ
นี่เนาะ
หมดต้นแท้ๆ
นี่
<laughs> เมื่อเซียวมาห้าแล้วตอนอันบ่ทันเก็บกับตอนเก็บ เอาอีกมักหนึ่งแต่ง
เอาอีก
มักนั่นแก่บ่
มากเลย
เดมักถึงเธอเก็บเมื่อกี้นี่นะ
บอกแกเฮือนไว้นั่นน่ะนี่
อยู่หั่นน่ะ เออ
แก
เอาอีก
คันบิดเดี๋ยวนี้มันเละง่ายไปว่ามันแก่
โอเค
อ้าว
มันเน่าบ่จัก <laughs> มันมักบ่แข็งแรงนะ น้องอาเซ็งอูมเลย ซอกมักเต็มๆดิ
มาเอาตัวน้อย
นาลาปอกเลิกโพด เฮาสิได้
น่าเหรอเอาตัวน้อย
กินอยู่บ่เป็ดเฮามื้อนี้สิทันคั่วอยู่บ่
จู โอ้ เขาจะกูลงเตา ไม่ใช่ลงตะกัว ลงเคาน์เตอร์
นาลาปอกดีๆเด้ปอกทิ่มหมดแล้วน้องอาเซ็งแหงหายปอกเลิกโพดมึงดูโหแหงเมาแหงตัด <laughs> ปอกบ่เป็นผู้สาวนี่ปอก
เอาตรงปอกแนวนี
มักผูกบ่เป็นเออมาแต่งซ่อนเอื่อยซ่อนเฮาต้องปอกแนวนี้ว่าซั่น
้
เอาบ่เอาไปนี่คือว่าปอกลายหน่อยแท้
เอาเออเอากูไปติ เออ
<laughs> ปอกเลยก็ได้เอาเลย
ปอกดี
นี่ต้องปอกสุดแบบเอื่อยหั่นเด้อเบิ่งเอื่อยปอกเด้อ นี่ต้องปอกน้อยๆแล้วค่อยๆแกะ
ค่อยๆแก้ว เดี๋ยวยังบ่จบเธอจะเฝ้ายอง
<laughs> ยังบ่จบเทื่ออย่าฝ่าวยองเด้
นี่เริ่มด้านเลยนี่
เด้ <laughs> ด้านหน่อยนึงแล้ว โอเค อู้คือเป็นตาแสบแถวนั้นละใส่เอามาไกลๆดูทางพุ่น เออนี่เลย คือเป็นตาแสบแท้เนาะแสบคือเจ้าของมันเนาะ
อืม เจ้าของมันบ่ได้ซีมเถอะเจ้าของมันเน่าบ่ล่ะเนี่ย
ยองตัวเองก็เป็น <laughs> บ่ได้เน่าเด้อ
บ่ได้เน่าแต่บูด อ่ะ นี่
เอื้อยเฮ็ดให้เบิ่งดูหั่น เอื้อยเฮ็ดดู เป็นจังไดรสชาติ <laughs> คืออาปากแบบนั้น คือเฮ็ดปากขี้ลายแท้
อาจารย์ก็เหรอ
มันบ่แม่นฤดูของมันได้ความจริงนะแม่นบ่ มันบ่แม่นฤดูของมัน้ได้มันออกไปสุดหนึงแล้วอันนี้เป็นสุดที่สองละ
แม่นละโอ
มันเป็นยามวะ
แม่นมันบ่มียามเลยมากพุกต้นนี้นะ
ที่จริงก็ฤดูของมันนั่นแหละฤดูที่ละ
โอ้ อาจารย์เนาะ
โอ้ <coughs> เอื้อยปอกทึกเปลือกแล้ว แซ่บบ่อาสิง
งามอยู่
ก็หวานอยู่เนาะ แต่ว่าเอื้อยห้ากระทู้แควรสชาติมันคือสิรับบ่ได้นี่ล่ะ
มันน่าจะกินแกมกับเบียร์นี่ก็หมดแล้วนะโอ้หน่อยนี่บ่มันจ้ะ
บ่แก้ดอกหน่วยนั่นน่ะ
โอเคอยู่
นักวิทยา นักเคมีเด้นี่ อันสมัยเรียน บ่อยากสิเว้าทดลองไปหมด เคมีศาสตร์
เออ
เหนื่อยยัง
เคมีแล้วเนาะ
เออเว้าหยอกกันซื่อๆมักทดลองโพด
เรียนอันชีวศาสตร์เนาะ อันเกี่ยวกับอัน เมียก็
ไปไหม
เพศชายกับเพศหญิงหั้นนะ
ว่านอยู่นาลาก็เฮ็ดโพดนี่หน่วยของหน่วยอาเซ็งก็เดี๋ยวว่าน
อันนี้มันอ่อนนี่บ่ค่อยว่า
เนาะอาเซ็งเนาะ <coughs> ขนาดเอื้อยหากระทู้แควเอื้อยกินอย่างว่าน
ไปลกเป็ดก็ลกได้เจ็บมือเด้อ
เว้าจังซั่นแม่คนงามนะ
ถ้ามึงอัดวิดีโอกูเป็นตัวของตัวเองยังไง
เป็นตัวของตัวเองซะ
อันนี้เป็นวิญญาณแล้วนี่
เอาคือพากันมาทิ่มแบบนี้หมดโอ้ เก็บไปแม่ตะโล ถ้าเบิ่งจักหน่อยนี่ ถ้าเบิ่งจักหน่อยนี่บ่มีอัน
เกลียดไหม
บ่มีนี่ ของนาราส้มหน่อยหนึ่ง หน่วยนาราน่ะบ่แม่นของ <laughs> อาเซ็งเน่า <laughs> มื้อนั้นไปเก็บหอยเอ่ยว่าหอยเหม็นนะก็ว่าเด้อว่า หอยอาเซ็งเหม็น
ว่าอันอาจารย์พรทิพย์ไข่ห้อย
อย่าเว้าจังซั่นแม่
ไข่ห้อย หอยหอม
ก็คล้ายหอยแท้เนาะ
เอาก็ไข่ห้อย เข้าใจดีๆนะมันเป็นหอยหอม
โอเค หอยล้างแล้วหอยหอมเนาะหอยบ่ล้างหอยเหม็นบ่แม่นติ
หอยสะอาด
โอเคหอยสะอาดแล้วมันหอม หืมเขิน
นี่ปาดอะ
แนวใด
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก เฮ็ดแจ่วก็เฮ็ดแหละ จำแจ่วหลายแล้วมันรสชาติเดิมบ่มีแล้วนะ
รู้สึกว่ากูมีกล้องวงจรอยู่
<laughs> คนงามก็ให้ถ่ายแด่เนาะลาลาเนาะ เนาะ
จ้ะ
คนงามก็ให้ถ่ายแด่
เรายังเล่าเลย
สู้ๆแต่แตง สุดท้ายบ่พ้นฝีมือกูแท้ๆเพิ่นว่า
คงซาเพื่อมาคั่วเป็ด
โอเค โอ้คือซ่างเฮ็ดแท้วะ แม่นหมู่ผู้ใดวะ
โอ้ยมึงระวังเสื้อแซม อ้าวโอ้เจ้า แม่นบ่
มาเฮ็ดแม่อาเซ็งมาเฮ็ดซอยกันแม่บ่ซ่างเฮ็ดก็มาโอ้
มาอยู่นี่นะมา
บ่ซ่างเฮ็ดแล้วไปนั่งเสื่องมันสิเป็นจักเทื่อ อันนี้คือกัน ยืนเบิ่งซื่อๆมาลองเฮ็ดแหละบ่ซ่างเฮ็ด จักหน่อยไปเป็นไผแม่ย่าบอกให้คั่วเป็ดคั่วบ่เป็นเด้จะสิลกคนจะสิลกอัน เอาอัน
ยังบ่เป็นสิเป็นเป็ดได้จังได๋
ไก่ก็บ่เป็นอีกโอ้คือว่าลกไก่บ่เป็นว่าผู้สาวนี่นะขี้คร้านพุ่นแล้ว
เอายกเลยก็เป็น
บอกความจริงแล้วหันยิ้ม <laughs> ยิ้มแบบนั้นบ่แม่นว่าหยอกบอกความจริงแน่นอน
ยอยงอ อือไอจีน่า ลาเอ้ย สบายดีทุกคน มื้อนี้เนาะ สิมารีวิว แคมเฮือนเนาะแคมเฮือนแคมป่า เนี่ย มีน้องๆจากบ้านห้วยแกงเนาะ มาคั่วเป็ด มาขัวเป็ดช่วยเนาะ อันนี้ชื่อนาง
นาละ
นาลาเนาะ
มันหนัง
ส่วนนี้เด
เอาเซ็ง
อาเซ็ง อาเซ็งเนาะ เนี่ยวิวใดเนาะ ธรรมศาสตร์ ซ้ำสิกินมากมาย มักพุกเนาะบ้านค่อยเอิ้นมักพุก กุกมักกอกอันนี้นะ นี่วิวบรรยากาศ นี่อันนี้ก็คือพนักงานครัวเป็ดเนาะ พนักงานครัวเป็ดเจ้าของเฮือนเนาะ เพิ่น ครัวเป็ดสู่กินเนาะ เนี่ย ที่แรกก็ว่าครัวบ่เป็นเนาะเดี๋ยวนี้เป็นเชี่ยวชาญแล้วเนาะโอ้ยฟิตเมียงเหอะ
ที่แรกว่าอันมือกองสิเฮ็ดให้เนาะสุดท้ายกลายเป็นเจ้ากองเฮือนเฮ็ดเองติ
ที่แรกกะว่า มือกองจะเป็นคนขัวเองเนาะแต่ว่าขัวไปขัวมาแล้วคนมันไล่โพดก็เลยท่อนโตมออกมาก่อน เนี่ย
พอแล้ว
ตอนเนี้ยมันจะเป็น เป็ดโปกหรือจะเป็นเป็ด
พอแล้ว
เมี่ยงฮือนี่เป็ดปลาบ่ เนี่ย
นารากับอาซิงกลับมาให้กำลังใจ
เนี่ยนั่นละคนนั้นอะ มานั่งเบิ้งเนาะ มาเซีย ไออันนี้คือใกล้ใกล้บ้านเราเองเนาะ ใกล้บ้านใกล้ธรรมศาสตร์ เนี่ยเอาไปต้มกินน่าจะไปต้มเพิ่มเป็ดน่าจะบ่พอ เนี่ยอันนี้ผู้สมเนาะ ยืนเบิ่งยางออมหน้าออมลั่งแล้วก็
ล่ะ
เนี่ย
ได้เอ้ยคนเอ้ยตัวอ่อนเลยนึกมุกเราได้อยู่
โอ้ยร้อนร้อน
เนี่ย บรรยากาศใดขนาดเป็ดไก่ยางออมหน้าออมล่างแล้วก็ คนแดเนาะ
เดี๋ยวแล้วแหละ ล่าสุดเปลี่ยนแล้วตากล้อง <laughs> เปลี่ยนตากล้องไปเฮ็ดแล้ว ส่วนเด็กๆเด็กๆนี่นะเนาะ นี่ไปลักมักเผ็ดแล้ว ไปเก็บมักเผ็ด
เนี่ยเป็ดเก๋เนาะ เดี๋ยวนี้ล้นคนเป็ดกับล้นคนมือมาเลย
คนลักมักเผ็ดแล้วมึงไหมเต็มท้องทรงหมดแล้ว ว่ายังลักมักเผ็ดไปใส่ท้องทรงบ่ได้ได้นี่ อยากได้ก็ข้อดีๆโอ้ อยากได้ก็ข้อดีๆโอ้อันนี้เราไปลักเก็บเราไปใส่ท้องทรงหมดเลย ระวังเด้อเผ็ดแหละ นาราคือกัน ลักไปเสื่องอยู่ใส่นารานี่ ลักเสื่องอยู่ท้องทรงคือกัน ลักบักไรล่ายังว่ากันลักใดสำคัญบ่เอาบ่เอาเดี๋ยวนี้ ลักใส่ทุ่งทรงขึ้นเบิ้ง ของเจ้าอยู่ไร่ยังบ่อันนั้นเทื่อบ่โตเจ้าปลูกหั่นน่ะ มักเผ็ดนะโตที่เจ้าเอามาปลูกอยู่เรือนสุดเดียวกันหั่นน่ะ เออ คือว่าลักใส่อัน <laughs> มันสิบ่เผ็ดติ โอ้โหทรงโอ้เอ้ยลืมเบิ่งคือว่า <laughs> คือกันว่ะ ซื้อนำกันเนี่ย สั่งคนละทางแต่ว่าคือกันแท้ เออ ทรงคู่ตัวนี่ ใส่คู่กันแล้วเป็นทรงคู่ลองไปยืนเฮียงกันมึงดู ทรงนี่นะ เออ คือกันเลย แต่ว่า เสือของน้องอาเซ็งน้อยกว่าของนานาใหญ่กว่า เห็นไหมแท็ก <laughs> เอาอีกแล้ว ตำเจียวใส่อบเป็ด แม่ครัวเป็นคนตำ ว่าจั่งใดคิดฮอดบ่